สวัสดีปีใหม่เขาค้อภูทับเบิก สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศในช่วงปีใหม่กันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
สวัสดีปีใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ ปีใหม่ปีนี้เนี่ยผมก็มาเที่ยวที่เขาค้อแล้วก็ภูทับเบิกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกัน ก็ตอนนี้ก็เอารถนะครับมาฝากไว้ที่จุดฝากรถแม่วงเดือนนะครับ แล้วก็จะใช้บริการของคุณอ้วนภูทับเบิกนะครับ เพื่อขึ้นไปข้างบน
ก่อนจะขึ้นไปบนภูทับเบิกนะครับ ผมก็มาแวะกินข้าวกลางวันที่ร้านแม่วงเดือนนะครับ ผมตรงจุดจอดรถนี่ฮะผัดมาม่านะครับผม อร่อยมากๆเลยนะครับ นี่มาลองกันได้ นี่ก็จะเป็นรถนำเที่ยวนะครับผมอ้วนทัวร์ภูทับเบิกเขาค้อนะครับผมเนี่ยติดต่อกันได้เลยนะครับ LINE ID เบอร์โทรพร้อม
นี่ก็ขึ้นไปสูงมากเลยนะครับ ผมภูทับเบิกนี่ผมก็ใช้บริการของคุณอ้วนนะภูทับเบิก ขับขึ้นมานะครับ ชำนาญเส้นทางมากเลยนะครับเนี่ยคนในพื้นที่ วิวข้างบนก็เริ่มจะสวยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับ อากาศก็ค่อนข้างกำลังดีนะครับ ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปนะครับ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ช่วงปีใหม่ ผิดคาดไปเลย ตอนแรกๆก็คิดว่าคนจะเยอะรถจะติดนะครับ นี่ฮะเส้นทาง รถก็ไม่ได้เยอะนะครับ อันนี้ก็ที่แรกนะครับ อาหยงคอฟฟี่นะครับผม ไปดูกันดีกว่าเป็นไง
อาหยงคอฟฟี่นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับผมที่ให้วิวและบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับผมกินกาแฟไปชมวิวไปนะครับ นี่นะครับภายในร้านก็จะมี ชามีกาแฟนะครับผมให้เลือกกินกันได้นะครับ ก็มีพวกอาหารจานเดียวพวกสปาเกตตีด้วยนะครับผมมาดูกันได้เลยนี่ครับเมนูที่ร้านนะครับ ผมก็ไปสั่งคาปูชิโน่ร้อนมาแก้วหนึ่งนะครับผมแก้หนาวหน่อยดีกว่า แล้วก็ขนมปังนะครับผมอร่อย นี่ฮะจิบกาแฟหอมๆร้อนๆนะครับผมกับบรรยากาศเย็นๆชมธรรมชาติที่สวยงามนะครับโคตรฟินเลย
ตรงนี้รถติดด้วยนะเนี่ย เป็นทางชันนะครับ โค้ง ตรงนี้ก็รถชะลอตัวนิดนึง ข้างบนนู่นก็คือที่พักที่ผมพักนะครับผม ริมผาภูทับเบิก สูงมาก นี่ครับพอเริ่มมาข้างบนนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วก็จะเริ่มเห็นรีสอร์ทหลากหลายรีสอร์ทแล้วนะครับเนี่ย รีสอร์ทผมก็ชื่อว่าริมผาภูทับเบิกนะอยู่แบบสูงมากเลยเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะสูงขนาดไหนนะ
ตอนนี้ก็มาถึงร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่าภูทับเบิกวิวคาเฟ่แล้วนะครับผมนี่ครับ คาเฟ่ตรงนี้นี่เราก็จะเห็นวิวของภูทับเบิกอย่างกว้างขวางเลยนะครับผม อากาศเย็นๆนะครับดีมากเลยนะครับตรงนี้
ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ร้านภูทับเบิกวิวนะครับ นี่นะวิวข้างหลังร้านก็ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย นี่เรากำลังจะเดินขึ้นไปดูที่จุดชมวิวข้างบนนะครับเนี่ย ทางขึ้นก็ชันมากเลยนะครับ
ในระหว่างทางที่เราเดินขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นพวกรีสอร์ทอยู่เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้านะครับขายผักขายอาหารต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็ถ้าเราเดินขึ้นไปนะครับเราก็จะไปยังจุดชมวิวหอดูดาวนะครับผม เนี่ยข้างทางก็จะมีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะครับผม
วันนี้กำลังจะขึ้นไปดูจุดชมวิวภูทับเบิกนะครับ อยู่ข้างบนสูงอะเดินสูงมากเลยนะครับ สุดยอด ตอนนี้ก็ถึงศูนย์การเรียนรู้ภูทับเบิกนะครับแล้วก็หอดูดาวก็บรรยากาศดีใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็คือจุดสูงสุดยอดภูทับเบิกนะครับ โอ้สวยมากแล้วก็เสียวมากด้วยตอนนี้ยืนอยู่บนเก้าอี้ ตรงนี้ก็เป็นอาคารหอดูดาว yes นี้ก็กำลังจะกลับไปที่พักนะครับริมผาภูทับเบิกนะ ไปดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ เนี่ยป้ายรีสอร์ท เมื่อสักครู่นี้นี่ไปจุดชมวิวมานะครับ ก็คือว่าจุดชมวิวก็สวยมากเลยนะ อากาศ 19 องศานะครับ บ่าย 3 สุดยอด ตอนนี้ก็มาถึงรีสอร์ทแล้วนะครับ ริมผาภูทับเบิก คือแบบถ้าสังเกตว่า รีสอร์ทส่วนใหญ่ที่ภูทับเบิกนี้ก็จะอยู่แบบ ดูวิวทะเลหมอกได้ชัดมากเลยนะ
นี่ฮะบรรยากาศที่พักของริมผาภูทับเบิกนะครับ ก็จะมีที่พักให้เลือกหลากหลายหน้าตาเลยนะครับผม แล้วก็จะเห็นวิวของริมผาอย่างชัดเจนเลย โคตรดี
นี่ก็คือที่พักนะครับ ริมผาภูทับเบิกนะริมผาเลยนะครับเนี่ย มีห้องน้ำด้วย
แล้วก็มีบริการจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงนะครับ มาถึงที่พักแล้ว นี่ก็คือวิวที่พักนะ เป็นที่พักห้อง R9 นะครับ ของริมผาภูทับเบิกนะครับ นี่ผมก็มานั่งกินข้าวจี่นะกับข้าวโพดนะ กับบรรยากาศแบบนี้เนี่ยแบบโหโคตรสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวกินกันก่อนดีกว่า ข้าวจี่ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ เนี่ย ข้าวโพดตามเลย ชุ่มมาก อร่อยครับใช้ได้
หนึ่งสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือการที่ได้มาพักผ่อนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ได้มองธรรมชาติมองทิวทัศน์ที่สวยงามสบายตา ได้สูดอากาศที่บริสุทธิ์อย่างเต็มปอดที่หาไม่ได้ในกรุงเทพ การที่ได้มาพักผ่อนในช่วงปีใหม่แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นการชาร์จแบตให้ตัวเองพร้อมรับสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าได้ดีเลย
นี่ครับวิวที่พักยามเย็นตอนนี้ก็เห็นว่ามีคนก็มาตั้งแคมป์กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ละคนก็เตรียมอาหารเตรียมไฟมา พักผ่อนกัน ดีมากเลย
แล้วก็ถึงเวลาหมูกระทะแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดนะครับที่ควรทำนะครับเมื่อมาถึงภูทับเบิก หมูกระทะร้อนๆกับบรรยากาศเย็นๆนะครับเป็นการเพิ่มรสชาติหมูกระทะให้อร่อยมากขึ้นเลย
นี่จะเป็นน้ำจิ้มที่เขาให้นะครับ รสชาติเด็ดมาก เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวหมูกระทะภูทับเบิกนะครับว่าเป็นไงบ้าง เนี่ย หมูเน้นๆเลยนะครับเนี่ยดูดิโห มาลองกันดู นี่ครับหมูนะ หอมด้วยหอมก็นุ่มอร่อย500 บาทนะครับเนี่ย คุ้มนะ รสชาติดีด้วยแล้วก็ วิวดีด้วยบรรยากาศดี มีลูกชิ้นด้วยลูกชิ้นก็มีลูกชิ้น
ที่เป็นบนบ้านนะ
เด้ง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  รสชาติดีวิวดีบรรยากาศดี มาลองได้นะภูทับเบิก
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะครับ อากาศนี่ค่อนข้างเย็นมากเลยนะครับ ก็หลังจากที่กินหมูกระทะเสร็จนะครับ ผมก็มานั่ง ชิลอยู่หน้าห้องพักนะครับผม เย็นมากเลยนะครับ พรุ่งนี้นี่กะว่าจะตื่นมาตอนเช้าครับ มาดูทะเลหมอกแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันดีกว่า ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวไปนอนก่อนดีกว่าครับ เย็นมากเลย เจอกันพรุ่งนี้